สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สอง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะตอนนี้น่าก็อยู่ที่บัก
นี่
ผ่านมาจากบ้านเมืองแสนเตรียมจะไปบ้านขะเมาเนาะซึ่งมื้อนี้จะไปเฮ็ดโรงทานที่วัดโพนตูมเนาะเพิ่นได้เฮ็ดงานบุญงานบุญกฐินบ่ไอ้ไก่ด้วยจัง
งานบุญพระเวท
โอ้งานบุญไพเวทซึ่ง รถก็เต็มบักเลยเนาะพี่น้อง
อืม
คือพูน
เบอร์น้ำ
เข้าสิไปแจกกระแดมเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนร้อน
เบอร์แห่งจะไปขายจะได้ ไปขายอยู่บ้านเบอร์แห่ง
ได้กินของเย็นๆก็คือสีสื่นอกสื่นใจเนาะ
แบบนี้เด้มีบ่
ตอนนี้เฮาก็มาหอดฟังทาบักขะเมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกคนก็ ขึ้นรถกาเกียมเตรียมจะสปีดแล้วป่ะเนี่ย
เอาโคเบอร์ที่ เอาโคเบอร์เด้อ ให้เก็บสีขาวมาให้ใส่
เบิ่งลูกแกแน่ ไปที่ย่างก็รอคอย เบิดกันบ่
เบิดเบิดเบิดโอ้ยเบิดกันบ่ไปไป
เบิดเบิดเบิด
รับน้ำหนักได้อยู่สิบต้น
อย่าไป
บิโก้เฮา
โอ้เหลือหนึ่งคนสองคนสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนพี่น้อง
อ้าวสู่ไปก่อนจ้ามีรถไงจะปีได้แหละ
เออ เออบ่ยากปีหน้าปีหน้า
เจ็ดคนหมดแล้วนี่เจ็ดสองเออ
บ่แม่นปีหน้ามาพ้นนี่แหละ
โอ้ยจ้าถูก
ไปทางนี้ทางนี้ตีบ่
หรือว่ามื้อแรงนี่บ่
เป็นเท่าไหร่คนตู้เป็นเท่าไหร่แต่ว่า
มือแรกว้าวมือแรกมือนี้วันนี้สั่ง
เออ บ่จัก
วันคาดวันคาด
สามตัวต่อ
อันนี้
ใจเย็นใจเย็นคอยไปคอยขั้นไป
นี่ครบโตเนาะ
เขาหน้าแซงพี่น้อง
งามเนาะ
มาใส่ปุ๋ยได้นี่นะเป็นหนา
เอาเอาว่ามันอยู่หาเขากระลำหน้าบ่
โอ้เดี๋ยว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 
เออก็แม่ทวันเจ้าหั่นน่ะลำหน้า แม่ทวันพัทมีเจ้าหั่นน่ะลำหน้า
ลำหน้าอยู่ร้อน
เอออยู่หาดน่ะ
บ่ได้ถามเราชุกหรือว่าเสียวเฟือกแม่กินกล้วยงัวก่อน
จะเป็นพวกที่เขาร้านเพิ่นว่า
โอ้หยาเว้ย น่าจะนัดแขกก็
โอ้เพื่อนเดี๋ยวผู้ทอดได้นี่เนาะ
ไป
พี่เด
บ่ทอดไหม โอ้เขาจะเทศหรือเปล่าเอาแม่นบ่
ผู้ทอดเออ อ้าว
เออ เพื่อนน้องข่อยตีเพื่อนเขา คุย โอ้เมียเพิ่นซื้อผู้ทอนบ่
เออลูกลูกของข่อยเนี่ยนะ
มึงเต่งอะนะ
เอาไปลุกขึ้นแล้วบ่
ห้ามเด้
เออเออ
ย่างย่างว่าท่านเกิน
บ่แม่นขึ้นนะบ่
ย่างย่าง
ย่างย่างว่าท่านเกิน
ถ้าขึ้นบ่
ไปถามแล้วอยู่ว่าเกิดเทือนแล้วบ่ย่างแล้ววะ แต่ก่อนคือหกแถวนี่เขาเอาหัวออกเนาะ
โอ้ ย เอากับแป้งแล้วเนาะ
มือไรเด้คือคนสีทาง เพื่อนไปแต่ทางไง เฮ้ยเชื่อไปหลัง จะได้เห็นใหม่นี่
บ้านตัวเองแท้ๆข้อยก็ยังบ่จักบ่ได้มาหึงน่ะ
บ่ได้มาจักปีเลยนะ
โอ้ย เข้ามาอยู่แล้วมา
ไปโอกาสมาจะสิแม็กเลย
ข้าวเดียว
เฮากลับไปรออยู่ห้างกับเมาพุ่น ป้อมตำรวจพุ่นเฮาหัน
มันมีหยังเบิ่งแม่นอยู่ค่ะ
ว้ายไปเบิ่งเพื่อนนะแหล้วเนาะอยู่พุ่นแล้วก็ไป
สิมีจั่งใด
เออ
เบิ่งมึงมีเด้ก็มีเฮาก็ใส่หล่อของกันที่เนาะ
เออ ไปเด่นไปเด่นเฮ็ดโฮงทานแล้วไปที่
เออเจ้าก็ไปรอโปรโมทแถวนั้นมันมีห้างค้าเด้ห้างค้าใหญ่อ่ะ
เออ
พวกมึงนองมึงเน่ามันน่ะจะโปรโมทลงเฟซ
โอ
อืมสไลเด้อร์แล้ว
สีได้เด้อบ่ทันฮอดใช่
<laughs>
คันว่ากระเดมกะกระเดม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 
เอ้เขาไปนี่เด้อ
มาหอดงานแล้วพี่น้อง
ฟอดพัฒนาทางไปที่ก่อนนะ
เขาสิว่าพี่หวาน
จอดจอดจอดอยู่ไส พูน พูนพูน
เขาบ่มีโตเด้
โอ้ยมันบ่ยากดอก <laughs>
แม่นบ่
มาเป็นรถเลยพวกท่าน
พูน
จอดใช่
จอดนี่นะ
ของแม่ออกหน้า
แม่นแม่นแม่น
เป็นกระเด็นเย็นๆมาให้พี่น้องในยามห้อน
จะไปถอย
เนาะ
เอาไปแค่ป่าก่อนเด้อ
จำนวนจักร้อยก้อนนี่เนาะ
สามร้อยสามร้อย
เอาก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อ
ไอ้พวกอะไรหรอวะ
ท่านแม่ออกหน้า ที่มาประกอบส่วนหกท่านกระเด็นเย็น
แล้วแล้ว
เนาะ กล้าขอให้บุญคำนำสู้ยิ่งโยยิ่งยิงเสียไหลไขมัน สุขีมันเสมอมันเพื่อไม่จงสุขีอยู่ในเสมอน้ำดังเดิม
เอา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 กระแลบกระแลบ กระแลบ กระแลบ เออ มาเท้ามาเท้ากระแลบ
โอ้ยเพื่อนบ่เฒ่าบ่กินน้ำเจ้าดอกเพื่อนบ่เฒ่า อ้ายละบ่ บ่เฒ่าบ่กิน
ของของเพื่อนเป็นมาเท้าเนี่ยเออเออ
เอาแม่เอ้ยกระแดมไผ่พอคำเพียรเจ้าได้เด้อบ่ได้กินเสียใจอย่างไรเด้อ
เออ เอาไปเพื่อให้พอนะ เออได้ ได้เหรอ
โอ้ย กินหันโมเมนต์สิให้เบี้ยเด้อ คันเบี้ยอย่างนั้นเปื่อยก่อนกัดกินโลด
พอได้หรือเปล่า
เอ้ยขอบอกขอบใจน้ำพอออกแม็กไปออกหน้ามือนี้
มาพี่แล้ว มาพี่
มาประกอบส่วนร่วมท่านเป็นกระแดมเย็นๆบานๆสามร้อยก้อน เออให้สารวัตรท่องยศแน่หัน
โดยเอาไปเพิ่นนี้แล้วพอแล้วโดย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 
เออจงไว้อยู่ในตู้ก็ได้
โดย โดยมาพี่ละ
และก็ขอขอบคุณขอบใจ นำไปออกตัวเนาะ พ่อพ่อด้วยพ่อออกเท่า
เออ
แม่ออกวัดแก้ว
มาพี่พี่เป็นไร
เนาะถือว่าเป็นอะไรมาประกอบส่วนโรงทานเฟอ
ป้าป้า
ขั้นอยู่พุ่นเข้ามาจากขนมจีนบ่
กระแล้วกระแล้ว <coughs> อากาศมันร้อน
ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนมาจากข้าวปุ้น
ได้ได้ได้
เออ มีแต่จานเยี่ยมดอกเป็นผู้ดี
ใส่เบิดแล้ววะเอา เอาเบิดแล้ววะกระแล้วกระแล้วเอา เออ
ขอบใจขอบใจขอบใจร่ำรวยร่ำรวย
สาธุไผไผไผยังไม่ทันไรเอาเลยวะ แมนแมนแมน
ไข่มันสิบ่แซ่บนะ
เออ
เออ
อ่า
บ่แม่นทั้งหน่อยพระอาจารย์จำปาให้เพิ่นสันว่าเข้าเด้อเอาเฟอให้พ่อออกเข้า
เออเออ ฮะ
เออ
เห็นสนะว่าไอ้พอว่าท่านใด
เอาขอบใจขอบใจเด้อเด้อ
<laughs> ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวนี้
สี่ สามสองหนึ่งเอาเออ <laughs> เยี่ยมได้เตี้ยมาอีกเอาเอาเขาเขาน้ำเขาได้ตี้เจ้า เจ้าภาพ <laughs> เอาสี่สามสองหนึ่ง เออ เอาสี่สามสองหนึ่ง <laughs> เอาละ สี่สามสอง หนึ่ง เอา เด้อกระดำเด้อเอาวะอะไรหรอป่ะเอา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 เลยเลยจะก่อนเอาไปเลยไปแยกหมูน้ำ เออ บ่มีเอาไปวะ เออ อันนี้เป็นบรรยากาศของงานเผลอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเด้อ ศรัทธาเจ๊ใหญ่เพิ่น ครับวันนี้นะก็แม่วัดเนาะ มีน้ำยังแน่เนี่ย นี่กาแฟ โอ้ เออเอาโซโล่กัน น้ำโซโล่เพิ่น มื้อนี้กินฟรีเพิ่นว่ามื้อนี้เสียเงิน <laughs> ฟรีบ่ โอ้ โอ้แม่นแม่นแล้วก็ก็แห่ไปเวียดมื้ออื่นบ่ โอ้มื้อแห่กันนอน <laughs> โอ้ยตายลงหน้าลงหลังเลย
นี่นะอายลง ยูทูบ นะ
อืม
เขาสิแห่มากินไหน แห่กินคนน่ะนะว่าพี่นะ นาเกก็ซ้ำเบีย
กระแดมกระแดมละเออกินฟรีเด้อมื้อนี้เด้อ เออเอาไปแจกหมู่เนี่ย
ก็มีในไหนก็มี
อืม
เออเอา
อันนี้สนังหน่อยเอาว่ากระดาษมาได้หรอบ่
แม่บ่เห็น
มามาเอาเดี๋ยว ฟรีพี่มื้อนี้ โอ้ยอันนี้นั่งใหญ่วะนี่
นั่งน้อยเออนั่งน้อยได้นั่งไงได้หรอบ่
ความสมานสามัคคีของบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ผู้ช่วยเด้อเนี่ยผู้ช่วยเฮ็ดเผอเป็นตาแซ่บเนาะเผอน่ะโอ้ยยับยับยับดิบดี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 ปากก่อน
ว่าแซ่บ
เออดีปากก่อนเด้อ
กินไว้ได้บอกก่อนเด้อ
อืมอันนี้เจ้าของเผอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งทั่วแข็งแต่ว่าเนาะแม่เนาะเผอบ้านขะเหมาเป็นแม่ค้าขายน้ำส่งต่างแข็งเพิ่นก็ส่งคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เห็นว่าแซ่บบ่กระแดมมานักน้อยแซ่บบ่แซ่บแซ่บแซ่บเพิ่นว่ากระแดมใครแซ่บบ่กระแดม <laughs> กินพี่เด้อมื้อนี้เด้อ
พี่เด้อมือพี่มันมือกัน
กินเพ้อพี่น้องของเจ๊ใหญ่เพิ่นเจ๊เพิ่นเลี้ยงมาเลย
เด้อกินมื้อเด้อ ลูกท่านพอพอไว้มันแก้วพอลูกหลานเราเนี่ย
เอาจากกระปุกดิเว้ย
เอาว่าน้ำตาล
เกลือที่ลูกใส่
จะกินแต่ว่ามันติ
บ่นัว
แซ่บบ่
แต่เฟือมันงำ
ตอนนี้เราก็กินเฟอเนาะเป็นซาซาของกระโตยไอ้ไก่แล้วก็พร้อมญาติพี่น้องเพิ่นเนาะตอนนี้ก็กินไปน้ำเฟอเฟอไข่ไปน้ำ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บยังบ่
อืม
บ่แซ่บก็สู
แซ่บแซ่บ
เออพี่น้องกินเฟือเลย
อืมเจ้าของเพิ่นแซ่บบ่
แซ่บแซ่บมามาเฟือบักง่ายๆนะพี่น้องเอ้ย
มื่นมื่นก็มีบ่
มื่นก็มีอีกเบิดมือมืออื่น
มื่นเบิดมือ
ทานเบิดมือ
ผมแม่นได้ก็เคยให้กันกันร้อนเนาะมื่นเนาะ
นอนเด้มือมีเบิดมือเลย
ผู้ใดมีปัจจิปัจจัยก็มาเฮ็ดโรงทานก็มาเด้อมาเอาบุญนำกัน
มากินทานน้ำกันเด้อ
บ้านกับเมา
คนตุ่ม
แซ่บก็แซ่บน้ำกันเด้ออิ่มก็อิ่มน้ำกัน
เพิ่นเจ๊ใหญ่เพิ่น
อาจารย์
มีหยังก็กินน้ำกันเด้อ
อาจารย์
เอาบ่ทันได้กินซะบ่เนี่ย
บ่ทันได้ซิมซ้
ไปเผาเอาตีเดี๋ยวมันสิเปื่อยก่อนน่ะ
ำไปอยากกินอันต้องเป็นอะไรปุ่นนะเม็กน้ำ
ลองคิด
ถึงหกตัวก่อนตัวนั้น
เออขึ้นเพื่อนนี่แหไปบ่ไปบ่
เมามาไอ้วะ
แม่น แม่นเมียข่อยนี่นะนี่นี่เอาแม่นี่กระแดมเนี่ย นี่เปิดเอารถนี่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  น้ำก็มี เบิ่ง เออ เอากระแดม น้ำก็มี กินแล้วบ่กระแลมหา อืม เอาเมื่อผากลูกผากยังเด็ดดิ
ว่าเจ้าบ่มา
แม่สถาข่อยนี่แหละ
ด้วยกันนะ
<laughs> เอารถฮะอันนี้เมีย
โอ้ย น้ำปลาบ่ตีเนาะ กินได้หลายเด้อ
แล้วเอิ้นเจ้ากระแลมมาอืม เอาเมื่อผากลูกเออสาธุ ให้ร่ำให้รวยแน่วะ
ไปกินกับพุ่นเด้อตอนแรก
ตอนไหนตอนแรกหรือเปล่า จะเคลื่อนจะอยู่ทางไหนวะ นี่นี่ถามเมื่อที่สิฮอดอยู่บ่เนี่ย แล้วส่วนไปกินกับปุ่นฮอดอยู่บ่ อืม ต้องเพชร มาบอกเดี๋ยวจะเลยจะเลย อันนี้ก็เป็นลูกค้าค้าประจำข่อยได้พี่น้องเนี่ย <laughs> ขี่ซ้ำรอน้ำประจำ เออ ตำบักฮง เอาแซ่บๆเด้อ เอาเยี่ยมได้ไรเสียลง YouTube นี่เยี่ยมได้ไร
ข่อยบ่แม่นขาประจำ
ไอ้ขาดดีเด้อกระเดียมเด้อแซ่บเด้อกระเดียมเนี่ย
ไปกินกระแดมนะบ่
อ่านี่ป่ะ
แต่ที่ไหนผู้แหลกเข้ามาแห่ดอก
กระเดียมแซ่บๆเด้อ
แห่เธอเบรกผู้แหลกนั่งโคตรได้เลยดอกหลาย
เดี๋ยวไปไปซองมันกระเดียมกัน โอ้ขายดีเด้อกระเดียมกระเดียมข่อยขายดีเด้อ
ได้แล้วบ่ใช่นะ
<laughs>
น้อยๆละได้แล้วบ่
ถามได้อะไรวะกระเดียมล่ะอะไรแม่กระเดียมมา
กินบ่ได้พี่จะได้
อืม
ให้ไหนก็ปัดให้ เอาไปเกี่ยวเกี่ยว
อ่า เอาเด้อ สี่สามสองหนึ่ง อืม
แต่เบิ่งอยู่บ้านเด้เนาะ แต่เด้
แซ่บๆเรื่อยเอ้ย
มองมาตามที่มันสิทายหั่นโอ้ย
อันนี้เป็นแม่ค้าตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อเด้อเพิ่นตำขายมานี่บ่ให้นับบ่ถ้วนนะหลายโก
คนงามจังเลยค่ะ แต่พ่อได้เอาเลิกอีกแล้ว
เพิ่นนี่มักตำมั่วตำซั่วตำเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
ม่วนน้ำขาวนี่ไม่ใช่แล้วขี้เด้อ
เออมา
เอาแซ่บๆเรื่อย
มองมาโซ่ฝีมือ อันนี้ซัดผ้าบ้านขะเมาหวยลวงเอ้ยบ้านขะเมาหางขะเมาเนาะ
เจมงเจมง
แม่นผู้ใดต้องการตำโทรมาเบอร์นี้เด้อ จ่ายล้าง
เซ็ตกระทะเล็ก
เนาะหัวหน้า และประธานบุญท่าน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 ที่สูง
แซ่บพี่ทำกันแซ่บ
พอดพอด
ย่อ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 
เป็นตาแซ่บ
ยอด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 
สากกระสากบัก
อยากไงก็คงไม่
จะมาสากมากับผมมากับสากไง
คนมักสากยาว
นี่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ สากเมืองแสนนี่สั่น
สากมึงแสนจะสองเท่าจะซ้ำขาว
เนี่ย
แซ่บแซ่บ
เอาซีเบิ่งซีเบิ่ง
กระแดมกระแดมเด้อเอา
อันนี้เอาสามล้อให้ไปที่ไปกันยันฮอน ขับไปเองด้วย
ซื้อไปเอาเงินพันหนึ่งมัน นั่นไง เออ
เป็นจะได้เสียบ่
ไปยังได้ได้นะ
มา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 ขายกระแลมนะ
กระแลมลูกกระแลม
โอ้ขายดีไว้กระแลม อืม เอามีหมูว่าอยู่แถวนั้นเอาไปให้หมูในตี้มีบ่
บอกหมูเมาก็ได้
เจ้ายังนักหน่อยตำหงหวะ โอ้มาตำหงคนว่าให้ไว้ในแม่ค้าเอ้ย
ตำบักหุ่งของเฮาลูกค้าหน่อยๆก็รอคิวได้ได้เนี่ย
บ่มีผักให้เพิ่นได้บ่
เด้ผัก
ตำบักฮุงพี่น้องตำบักฮุงเอ้ยใส่มะกอก
ลูกค้าคนทวิตพุ่นน่ะ
เออเว้าเรื่องเนาะมะกอกเนาะใส่มะกอกแซ่บได้เนาะมันน่ะบ่มีเนาะบ้านเนาะ
นี่สนักหน่อยนี่เออ
เอ้ย
ซื้อเบิ่งคนเด้อ
ใช่บ่
ตำบักหุ่งกับแซ่บนะ
กูบ่บ่ไก่มันมึง บ่บ่ชวนกูเลย
บ่ได้ต้นดับ
ฮะ
ไป
ใส่ใส่นางเอกดีบ่เนี่ยโอ้เอาบ่แม่นบ่บ่นางเอกบ่ทันมา
โอ้ยอย่าสุแพงโตหลาย
เจ้าเจ้าก็เคยมาหางกระเป๋าด้วยเลยเนาะมาบ่เคยมาบ่ไปซื้อบ่โอ้ลำเดืองพี่น้องคณะเพชรโศกไส้แม่แต่ว่าเนาะสาวเนาะคณะเพชรโศกไส้เนาะมามาจักเทื่อได้ร่อนกระเป๋าเนี่ย
สองเลยมั้ง
มาสองเดียวคิดว่านางเอกนางเอกเพิ่นบ่ทันมาเนาะเอ้าบัดเจ้าอันนี้บ่เป็นนักเต้นเนี่ยบ่เดินนักฮ้อง
เป็นหมอลำเหมือนกันแต่บ่แม่น
โอ้เป็นอะไรเป็นนี่ยังมือแรกเนี่ยสีมาเซีย
เป็นกุมาร
โอ้เป็นกุมาร <laughs> เป็นกุมารมาเซียเด้อพี่น้องเด้อ
มีมีไปหาช่วงหาทิปกับติ๊บกระเป๋ามาแน่ได้กับก้อนติ๊บเด้อ
กระดำเด้อกระดำอันนี้เป็นคณะหมอลำเดืองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังมาอืม
แดมกระแดมเอาโลดเอาโลด
กระแดมกระแดมมาไปแบ่งให้หมู่น้ำเนี่ยเด้ออันนี้มีแต่หมอลำเดืองหมดเลยแต่ว่าโอ้หมอดนตรีหวะมาเป็นตะมวนแท้ก็อยากโยโย่ย่อนๆเลยเด้อเนี่ย
เจอกันอยู่นะฮะเด้อมื้อแรก
มื้อแรงวะโอเคจะเป็นนักห้องครับมื้อแรงเนี่ย
โอ้มื้อแรกจะบ่เจอกันดอก
ใส่สาวบัวคำมันก็ถามสาวบัวคำคนไหน
สาวบัวคำกลับไปเมื่อกี้
เอาผู้ใดวะบ่แม่นเจ้าวะอันนี้ยังสาวแหล่สาวแหล่วันหน้า
สาวเกี้ยววันหน้าสาวแหล่วันหน้า
สาวบัวคำคนไหนวะหรือมาจากสับตายบ่งเป็นตะมวนเดี๋ยวเขาลองคือมันลองกองไว้เดี๋ยวเนาะ
ก็ลองของแต่ว่าก็ลองไว้แต่เป็นพี่แต่ว่า
เอาปกติก็สี่โมงแต่ว่าอันนี้พ่วงมาสองโมงก็ยองแล้ววะยันเพิ่นฮอนแดดดอกเป็นตะมวนเอาอีกว่าเอาอีกว่าไปให้หมู่ได้ติเอาไปให้หมู่ได้ไหมอย่ามาหมู่บ่ได้มาเออไปผากหมู่น้ำเนี่ยใส่ถุงไปก็ได้
กาแฟเบิดละบ่
อืม
โอ้ยนะจ๊ะเขาเทศกาแฟเบิดเอาอีกมาเลย
<laughs> ใกล้สิเบิดแล้ววะ
เออแม็กเด้ออ่าแม่ออกล่าง
งานผาป่าสามัคคีงานบุญพระเวทขึ้นเงินไม่ก็ได้ติดต่อเพิ่น เอ่อเพิ่นมารับใส่ ญาติโยมหรือว่ามารับใส่ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ตีบ่เลือกราคาต่อกันเป็นเอง เนาะ
ส่วนกระแลมเฮาเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะกระแลม
เอาอีกครั้งหนึ่งนะโยมนะ อีกบ่นาน
นี่เด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาใหญ่เพิ่น
แดดก็ฮ้อนฮ้อนฝนก็บ่ตกแต่ก็บุญแต่ว่าก็ต้องวันวานฝนลงมา เออบ่เป็นหยังบ่อยากให้ตกดอก ถ้าสิตกก็เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นระยะ ตกก็ได้เฮ็ดงาน
เอาเครื่องพะน้ำก็ได้
แต่แต่งานนี้คงเว้นบ่ให้ตกเด้อ เอาที่คนทำน้องก็
สาธุ
สถานที่ก็แคบแคบ
ปิดปิดเกือบปิดกระดุมเลยเห็นดีเลย
ว่า ลาวใต้ลุ่มโขงนี่ก็
พี่เด้
นี่นี่คนเปิดอยู่
เป็นงานบาทหลวงแน่ก็เลยได้มาแท้ แต่ว่าเขา
สิได้เมื่อแล้วบัดเนี่ย
กินเหล้ากินเบียร์กินเหล้าสองเรา
สิได้ แม่นสิบ่ได้อยู่แห่น้ำ
เอ้ยสมแล้วในบริวารในเพิ่มเติม
อันนี้
เติมมาด้วย
นี่ก็ว่าจะติดนี่ติดอีก
เออ ปิดเลย
ไปให้มันสองเนี่ย
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บบ่
ว่าจังหน่อยนี่
มื้อแดงมื้อแดงมาเสียดักห้องเพิ่นก่อนมื้อแดงเนี่ย
ผู้นี้ผู้นี้เบิ้ลสองถ้วยแล้วผู้นี้
<laughs> เจอเจอเจอ
วันนี้มาแต่ว่า
<laughs> จะสิฮ้องเพลงหยังมื้อแดงอ่ะ
งานที่ภาษากะลีมาแต่ว่า
<laughs> ได้ได้ได้
เอา
อืม
อันนี้เจ๊นี่กินหรอบ่
วันนี้ว่าดีเจโอ้ดีเจเพิ่นมาเด้อพี่น้อง
ภาพ
มื้อแดงเนี่ย
เนาะ
ปกติวงใหญ่เด้พี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นตั้งอยู่พุ่นเนาะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านบรมภูมิที่ติดต่ออยู่บ่
สาวบัวคำ ไปที่เฮาเมื่อไปบัดนี้ไป
กองโฟมเฮา
จ้ากินเผือก็มีแต่ผู้จบๆงามๆนะเออ
มาพี่มาพี่มาพี่สิเบิ่งกองโฟม
พอดีเบิดเนาะ
ขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ยขายจนเบิดจนเกลี้ยง
เป็นเป็นจังซี่ก็พ่อมาอีกแล้ว
<laughs> อืม
ไปได้หลายขอบใจหลาย
ได้ได้ได้บนหอดจอดถึงอยู่บ่ได้มือเนาะแหกกันนอนเนี่ย ได้ได้ได้
เบิดแล้วบ่เฟอ
เบิดแล้ว
ดีใจบ่
ดีใจเลยมาเฮ็ดบุญบ้านเฮาเศร้าปีแล้วบ่ได้มา
เก้าปีแล้วบ่ได้มา
ไปอยู่เมืองแสนแต่อายุอ๋อโอ้แต่
แต่อายุ
<laughs> แต่ปีสองพันพุ่น
พันอะไร
เฮ้ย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  กูหนีจากบ้านแต่ปีสองพันพวกมาวัด <laughs> พวกมาวัดมาวัดขะเหมา
จุดจื้อทาง
มาเฮ็ดโฮมทานเฝอ
จื้อทางบ่ได้นะบ่จื้อทางเข้าอีก
ไอ้ไก่เด้ดีใจบ่เบิด
ดีใจดีใจ
ก็คือมามื้อนี้เบิดก็ดีอกดีใจเนาะมาาธุโมทนาบุญ
ม่วนหลาย
กุศลผลทานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ซื้อได้ขายหมาน ร่ำรวยเมือหน้า สาธุ
ร่ำรวย ร่ำรวย
สำหรับคลิปนี้นางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเนาะ แบบว่ามื้อนี้ก็อิ่มบุญแฮง ทั้งอิ่มท้องนำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นางเฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อ สบายดี